สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงการต่อตัวหนังสือครับ อย่างเช่นเราพิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมาครับ จี เอส ตุมตามนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือ Shape Tool นะครับ จับเลื่อนให้เขาให้หางของตัวไปสัมผัสกับอีก กับตัวตัวถัดไปนะครับ จะให้ดูหนังสือมันเชื่อมเป็นชุดเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแยกตัวหนังสือออกเป็นตัวๆนะครับ โดยการกดคำสั่ง break break text ออกนะครับ ให้มันเป็นตัวๆนะครับ พอมันกลายเป็นตัวๆแล้ว ให้เราจับทั้งหมด แล้วเราทำการ convert to curve นะครับ คือเขาก็จะเป็นตัวๆอย่างนี้ จากนั้นเราก็เชื่อมเวทรวมกันนะครับ เมื่อเชื่อมรวมกันแล้วเส้นเขาก็จะต่อกันอย่างเรียบร้อยนะครับ ไม่มีไม่มีรอยช่วงที่รอยต่อไม่มีการซ้ำซ้อนของตัวนะครับ ทีนี้การการทำที่ผิดเมื่อกี้เป็นลักษณะการทำที่ถูกต้องนะครับ แต่ก็มีเพื่อนสมาชิกบางท่านนะครับ ใช้วิธี convert to curve ก่อนที่จะรวมก่อนที่ convert to curve นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตัวหนังสือมาแล้วเราทำการ convert to curve ทั้งแผงเลย convert to curve ตอนนี้ถ้าเรา convert to curve แล้วแล้วเรามาดูที่จุดต่อนะครับ จุดต่อของตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีมันจะมีเส้นที่ที่เชื่อมต่อกัน สมมุติเราลบจุดเส้นที่เชื่อมต่อกันนะครับ เห็นไหมครับ เส้นมันไม่ได้ไม่ได้รวมกันมันแยกออกจากกัน ส่วนที่สัมผัสกันก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการแยกตัวหนังสือก่อนนะครับ แล้วค่อยแยกเป็นตัวตัวก่อน แล้วค่อยทำการเชื่อม ถ้าถ้าลักษณะนี้เนี่ยเรามองเห็นนะครับ เราเปิดมุมมองแบบ wireframe เห็นไหมครับ มันจะมีส่วนของตัวหนังสือที่ซ้อนทับกันอยู่ทำให้เรานำไปตัดสติกเกอร์ ตรงนี้ก็จะเสียนะครับ ขั้นตอนนะครับ ตามนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันจะสวย ขั้นตอนก็คือ หลังเราเปิดเป็นมุมมองธรรมดาก่อน หลังการพิมพ์ทุกครั้งให้แยกหลังการพิมพ์นะครับ ให้แยกตัวหนังสือออกจากกันก่อนด้วยคำสั่ง arrange break artistic text นะครับ คือ break text ให้เป็นตัวตัวนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคุณสมบัติเป็นฟอนต์อยู่เห็นไหมครับ อิสระกันคนละตัว เหมือนกับการเราเหมือนกับเราพิมพ์ทีละตัวแล้วมาเรียงกัน แล้วเราก็จับทั้งหมดเพื่อ convert to curve ทีเดียวไม่เสียเวลานะครับ arrange convert to curve พอคุณ convert to curve เสร็จ เราก็จัดการ เชื่อม นะครับพอเชื่อมแล้วก็ อาจจะมาตกแต่งตรงรอยสัมผัสนี้นะครับ โดยการคลิกลบโหนดที่ ที่อยู่ตัวต่อระหว่างตัวหนังสือทิ้งไป นะครับ ลบทิ้งไป ลายเส้นของการต่อตัวหนังสือเราก็จะสวยนะครับ ดู smooth เป็นตัวเดียวกัน สามารถนำไปใช้ ตัดสติกเกอร์ได้เลย นะครับ ส่วนตัวนี้นี่เอาไปตัดสติกเกอร์ก็ตัดได้เหมือนกันแต่เวลา แกะมันจะเป็นเศษห้อยๆอยู่ เสียแล้วไม่ไม่สวยนะครับ ขอบคุณครับ